เข้าสู่ตอนที่ 7 ของการเฟ้นหาสุดยอดคนทำเทียน ในการประกวดสุดยอดต้นเทียนพรรษาจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2558 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเงินรางวัลมูลค่า 140,000 บาท กับสารคดีชุด คนทำเทียน ผ่านพ้นไป 6 วัดสำหรับคนทำเทียนที่ส่งขบวนต้นเทียนพรรษาประเภทก่อเข้าร่วมประกวดในปีนี้ และยังเหลือคนทำเทียนอีก 4 วัดที่ซ่อนเรื่องราวเบื้องหลังขบวนเทียนอันวิจิตรงดงามไว้อย่างน่าสนใจ ไม่แพ้วัดที่ผ่านๆมา ซึ่งแต่ละวัดก็มีเอกลักษณ์เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเลียนแบบได้เลยครับ ใช่ว่าขบวนเทียนที่สวยงามอลังการจะประกอบด้วยขบวนเทียนเท่านั้นนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการเตรียมความพร้อมของขบวนแห่อีก2วัด ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการร่ายรำความอ่อนช้อยงดงาม จากท่วงท่าที่ล้อกับจังหวะดนตรี จะสร้างความประทับใจให้กับท่านผู้ชมขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
เอาล่ะเอาแต่พอสมาพาควร สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับกับอีกหนึ่งตอนสำคัญนะฮะกับสารคดีชุดคนทำเทียนครับสำหรับตอนนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมอีกหนึ่งความสำคัญนะครับของขบวนเทียนนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมของขบวนแห่ครับ
ค่ะ
ที่มีความสวยสดงดงามโดยเจ้าของเรื่องนั่นก็คือทั้งสองวัดวัดบิงและวัดนอกครับ
พี่ดอมค่ะฟังมาขนาดนี้แล้วเนี่ยพอล่าชักอยากจะเห็นกับตาแล้วคุณพี่คะอย่าไปมัวรอช้าค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะเอาหมวดสื่อหัวแซวพี่น้องเอ้ย
ไปชมครับ
ปีนี้ คณะกรรมการตกแต่งเทียนคาดหวังว่าจะเข้าลำดับที่3นะครับ
ปีนี้มีความคาดหวัง1 ใน 3ของขบวนเทียนในระดับเทียนประเภทก
วัดนอก อำเภอโชคชัย ด้วยดีกรี1 ใน 3ของการประกวดขบวนเทียนพรรษาประเภทก่อมาโดยตลอด เป็นเครื่องการันตีได้ว่าฝีมือคนทำเทียนของที่นี่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน และนอกจากขบวนเทียนที่พวกเขาหมายมั่นปั้นมือ ให้เป็นสุดยอดงานศิลป์แห่งยุคแล้ว ความโดดเด่นแพรวๆในเรื่องของขบวนแห่ ที่ดึงเอาศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของคนกระโทกโชคชัยออกมาเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนั้น จะทำให้เกิดความน่าสนใจมากแค่ไหน ไปทำความรู้จักกับพวกเขาพร้อมกันครับ
ท่านผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะพลาพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดนอกนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ส่งประกวดทั้งในประเภทรถขบวนเทียนและขบวนแห่นะคะพลาจะพาทุกท่านไปชมขบวนเทียนด้านหลังก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะร่วมพูดคุยกับทีมช่างนะคะ ซึ่งก็ต้องเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า มีแนวคิดในการถ่ายทอดเรื่องราวออกมาให้สวยสดงดงามเข้ากับขบวนแห่อย่างไรค่ะเชิญค่ะ ตอนนี้ซ้ายมือของวลาขออนุญาตสวัสดีช่างก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างถอยพลาอีกแก้วที่นี่ ช่างขี้อายเขาว่าให้ช่างแนะนำตัวจังหน่อยจ้าเชิญจ้าชื่ออะไรค่ะ
ครับ ผมสุทธิพงษ์แก้มกระโทกครับ
ค่ะ เป็นช่างแกะสลักเทียน
ก็
ของวัดนอก
ครับ
นี่ยังลังเลอยู่ตกลงใช่ไหมคะช่างใช่ <laughs> พลาขออนุญาตสอบถามค่ะ มีแนวคิดในการถ่ายทอดเรื่องราวออกมายังไงบ้างคะขบวนเทียนปีนี้ค่ะ
เราจะสร้างอะไรเราก็คือหาพระพุทธวัตรเข้ามาแล้วก็ทำ
แล้วจุดเด่นของขบวนเทียนค่ะของวัดนอกค่ะสำหรับช่างไก่เนี่ยคิดว่าอะไรคะที่แตกต่างจากวัดอื่น
คงจะเป็น ด้านกลางครับ
ช่วงตรงกลางเป็นไงคะ
ก็เป็นเกี่ยวกับการเทิดพระเกียรติของ พระเทพครับ
แล้วสิ่งที่ทีมของวัดนอกและก็ในส่วนของช่างไก่เนี่ยค่ะที่รับผิดชอบหลักเกี่ยวกับขบวนรถแห่เทียนนะคะคาดหวังรางวัลไหนคะในปีนี้
ก็ไม่น่าให้พลาดที่สอง ขึ้นไปต่ำๆ
นี่คือช่างไก่บอกว่าก็ไม่ได้อะไรมากดอกก็เต็มที่แค่ไหนก็แค่นั้นแล้วแต่กรรมการแต่ก็ไม่น่าจะพลาดที่สองเดี๋ยวเราจะมาชมกันค่ะว่าความสมบูรณ์ของรถขบวนเทียนของวัดนอกนั้นจะสวยสดงดงามอลังการเหมือนช่างไก่พูดไว้แค่ไหนบอกแค่ว่าไม่น่าจะเกินที่สองค่ะ และอีกหนึ่งท่านที่อยู่ด้านซ้ายมือของพระล่านี้ก็คือหนึ่งในช่างผู้ทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติที่ปรากฏอยู่บนรถเทียนพรรษาในปีนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวอยากให้ช่างแนะนำตัวนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ครับผมชื่อเซยิงชินรัตน์นะครับเป็นศิษย์วัดนอกครับผม
โอ้โหเป็นศิษย์วัดนอกเลยก็คือเกิดที่นี่
ครับเกิดที่นี่
ค่ะอยู่กับวงการการทำเทียนมากี่ปีแล้วคะช่างคะ
อยู่มาร่วม20 ปีแล้วครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตลงรายละเอียดในเรื่องของการร้อยเรื่องค่ะว่าตั้งแต่หัวขบวนทำไมถึงเลือก พญาครุฑนะคะกลางขบวนเป็นอย่างไรและท้ายขบวนเป็นอย่างไร
สำหรับขบวนเทียนของวัดนอกโชคชัยที่ท่านได้เห็นนำหน้าด้วยพญาครุฑหรือพญานาคซึ่งเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ในวรรณคดีนะครับและอีกส่วนหนึ่งพญานาคเนี่ยเป็นที่กำเนิดของการบวชและส่วนเรื่องของพญาครุฑนี่เป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ในวรรณคดีเรียกว่าครุฑจับนาคจะมีสองมาตรฐานท่านอาจจะเห็นตาม วิหารหรือโบสถ์นะครับในผนังโบสถ์เนี่ยครุฑจับนาคนี่จะมีการจับเอาด้านหัวของนาคขึ้นและอีกส่วนหนึ่งจะจับหางนาคขึ้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันส่วนของต้นเทียนนี้จะมีเทียนต้นเอกเทียนต้นเอกจะแกะพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าปราบมารนะครับส่วนต้นเทียนบริวารเนี่ยจะแกะสลัก เทิดพระเกียรติของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ อีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญขวามือของพระล่าค่ะขออนุญาตสวัสดีช่างก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวช่างแนะนำตัวนิดนึงจ้าเชิญจ้า
ผมสมศักดิ์รอสูงเนินครับ
ค่ะ
เป็น ลูกจ้างนะครับของโรงพยาบาลโชคชัย
นี่มือปั้นสังกัดโรงพยาบาล
ถูกต้องครับ
ช่างขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลทำตำแหน่งอะไรคะ
เป็นลูกจ้างประจำครับอยู่ห้องเอ็กซเรย์
ลูกจ้างประจำ อ๋ออยู่ห้องเอ็กซเรย์แต่มีความสามารถเฉพาะด้านจบมาทางด้านนี้โดยตรงเลยไหมคะ
ไม่ครับ ไม่เคยเรียนไม่เคยรู้ครับ
ลายงามๆแบบนี้นี่คือไม่ได้จบเฉพาะทาง แล้วช่างปั้นมานานหรือยังคะ
ก็พร้อมกันกับนายช่างใหญ่
โอ
ก็เป็นชุดเดีย้วกัน เริ่มต้นเริ่มมาด้วยกันอยู่ด้วยกันครับผม
คืออยู่ด้วยกันมากว่า 20 ปีแล้ว โอ้ฝึก
ก็มีหลายคนที่อยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ฝึกฝีมือมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆจากที่ไม่เคย
โอ้โห
ทำอะไรเป็นเลย
เริ่มจากศูนย์เลย
ศูนย์
ไม่ได้เรียน
ครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมคะและนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของความยิ่งใหญ่อลังการของวัดนอกค่ะเพราะว่าในตอนต่อไปนั้นเราจะตามติดไปดูในส่วนของการแสดงด้านหน้าขบวนค่ะต้องบอกเลยว่านี่คือจุดหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของวัดนอกเลยเพราะว่าคึกครื้นมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมผัสกันในตอนต่อไปค่ะว่าแต่ทางวัดบิงของพี่น้องเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามพลาไปดูดีกว่า
วัดบิง1ใน5วัดของอำเภอโชคชัยที่มีขบวนเทียนที่สวยงามตระการตาไม่แพ้ที่ใด ด้วยเอกลักษณ์ของการผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมเข้ากับพุทธศิลป์และการร่วมมือกันของคนในชุมชนที่มีการสนับสนุนเพาะบ่มช่างฝีมือที่ได้รับการถ่ายทอดมรดกทางความรู้ของการทำเทียนกันมาจากรุ่นสู่รุ่นทำให้เทียนของที่นี่มีเอกลักษณ์พร้อมด้วยขบวนแห่ที่มีทั้งการร่ายรำและดนตรีไทยจากเหล่านักเรียนมากความสามารถ ที่มาร่วมสร้างสีสันให้ขบวนเทียนวัดบิงมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น
ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดบิงอำเภอโชคชัยนะครับวัดบิงนี้เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีเอกลักษณ์ในด้านของขบวนเทียนแล้วก็ขบวนแห่นะครับสำหรับในตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับขบวนเทียนก่อนนะครับเพราะว่าถือได้ว่าขบวนเทียนของวัดที่นี่ไม่แพ้วัดอื่นอย่างแน่นอนในเรื่องของลวดลายและก็ความละเมียดละไมในตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกับเรื่องราวของขบวนเทียนวัดบิงพร้อมๆกันครับ เบื้องหลังขบวนเทียนที่สวยงามของวัดบิงนะครับ ผมอยู่กับคุณลุงแคล้วครับที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดในการส่งเข้าประกวดในนามของวัดบิงเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณลุงกันนะครับว่าที่มาที่ไปเบื้องหลังนะฮะแล้วก็ รวมไปถึงปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการเตรียมงานเป็นอย่างไรบ้างของวัดบิงนะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงแคล้วนะครับคุณลุงแคล้วทำงานอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้เป็น ทำงานอยู่ที่อบต.โชคชัย
ขบวนเทียนของวัดบิงจะถ่ายทอดเรื่องราวในเรื่องของอะไรครับ
ด้านหน้าจะเป็นพระพุทธเจ้าเปิด ทรงเปิดโลก
ครับ
เมื่อพระพุทธเจ้าได้ อยู่ในชั้นสวรรค์ดาวดึงส์
ครับ
ถึงเวลาวันอาสาฬหบูชาท่านจะต้องลงมาเปิดโลก
ครับ
ด้วย ทางกระไดเงินกระไดทอง
ครับ
มี สิงสารสัตว์ป่าหิมพานต์คอยปกปักรักษาไม่ให้ท่านได้เกิดอันตรายมา
ครับไฮไลท์ของขบวนเทียนของวัดบิงคืออะไรครับ
ก็ คือจุดมุ่งหมายของ ไฮไลท์ของกระบวนเทียนวัดบิงนะครับเอกก็มีต้นเทียนเอกนี่ครับ
ครับ
ล้วนแล้วแต่แกะลวดลายของพุทธประวัติทั้งนั้นนะครับ
เป็นเรื่องราวของเทียนเอกคือเป็นพุทธประวัติหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ หมดเลยครับ
ทั้งเทียนเอกแล้วก็เทียนรองทั้งสองตนเป็นพุทธประวัติ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
คนเยอะที่สุดที่คุณลุงเคยเห็น ในการร่วมกันทำงานในคืนคืนนึงกี่คนครับ
เป็นร้อยเหมือนกันนะครับ
เป็นร้อย
เป็นร้อย
หลักร้อยเลยใช่ไหมฮะ
ครับหลักร้อยเลยครับ
เข้ามากันด้วยใจ
ครับ
เป็นอย่างนี้ทุกปี
ทุกปีครับวัดบิงนี่ครับเยอะกว่าทุกวัดเลยครับ
ของวัดบิงใช่ไหมครับ ครับผมและคุณผู้ชมครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับสำคัญของวัดบิงด้วยแรงศรัทธาที่เกิดขึ้นเพื่อดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์แล้วก็พระพุทธศาสนานะครับในตอนต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมไปตามติดเบื้องหลังนะครับของขบวนรำนะฮะแล้วก็มีขบวนอื่นๆอีกมากมายที่คุณลุงบอกว่ายาวเป็นกิโลเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสแบบลึกซึ้งละเอียดกว่านี้อย่างแน่นอนติดตามชมตอนต่อไปของวัดบิงครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับวัดบิงของพี่
ต้องบอกว่าเจ๋งทุกวัดค่ะพี่ดอมค่ะเพราะว่าในส่วนของวัดนอกของน้องนั้นก็ต้องบอกว่าเรียกว่าไม่แพ้ที่ใดเลยล่ะค่ะ
แน่นอนครับเพราะว่าแต่ละวัดนั้นล้วนแล้วแต่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับที่ต่างก็แสดงออกมาอวดฝีไม้ลายมือบนเส้นสายลายเทียนแม้ว่าเราทั้งสองคนนะครับจะได้ไปสัมผัสเพียงแค่ไม่กี่วัดนะครับแต่เราก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังศรัทธาของชุมชนและคนทำเทียนอย่างแรงกล้าที่มีต่อพระพุทธศาสนาครับ
ดังนั้นความเข้มข้นและแรงศรัทธาในสารคดีชุดคนทำเทียนยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะพี่ดอมค่ะเพราะว่าเราสองคนจะยังเจาะเกาะติดล้วงลึกถึงเบื้องหลังของคนทำเทียนแห่งเมืองโคราชในตอนต่อไปค่ะ
พบกับเราทั้งสองคนได้อีกครั้งหนึ่งในตอนหน้าของสารคดีชุดคนทำเทียนสารคดีที่จะนำทุกท่านไปสัมผัสกับสุดยอดคนทำเทียนแห่งเมืองโคราชอย่างที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขบวนแห่เทียนพรรษาของโคราชไม่ได้มีความเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะความวิจิตรของงานศิลป์ที่ถูกถ่ายทอดลงบนต้นเทียนเท่านั้นแต่ยังมีความสวยงามของท่วงท่าลีลาจีบตวัดวาดวงแขนในการร่ายรำ เรียงร้อยความสนุกสนานขับขานตำนานแห่เทียนให้มีมนต์ขลังดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น การทำงานของทีมงานทั้งชายและหญิงจึงมีความสำคัญเท่าเทียมกัน ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกับเรื่องราวเหล่านี้กันต่อในสารคดีชุดคนทำเทียนครับ